ต้นไม้ตายไปเยอะนะครับ จากภัยแล้ง สนฉัตรก็ตายครับ สนฉัตรต้นนี้รอดนะครับ เกือบตายครับ ยังไม่ตายครับ พะยอมนะครับพะยอมปลูกไว้2ต้น ต้นนี้รอด ครับ ต้นหนึ่งน่าจะตายไปแล้วนะครับ ยุงไทยครับคันนี้ ครับ พยุงบราซิลครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับพยุงบราซิลครับ ปีนี้น่าจะรอดนะครับ ดูจากอาการแล้วนะครับ จากอาการแล้วน่าจะรอดนะครับ พยุงบราซิล สูงประมาณ เมตรหนึ่งแล้วครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับพยุงบราซิล น่าจะรอดครับต้นนี้ โอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ